คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนเล่นการพนัน ขอบคุณครับ สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้เราก็มาถึงโค้งสุดท้ายกันแล้วสรุปแนวทางรัฐบาลวันที่หนึ่ง พรุ่งนี้นะครับจะครบ จะถึงรอบเขา วันนี้ก็เราก็จะสรุปให้หมดเลยที่ผมเคยให้ให้มา ก็จะมีบนฟ้าตรงตรงโต๊ด ที่ผมเคยให้ไปเมื่อวานเพราะว่า เมื่อวานมันก็เอาแต่ตัวเน้นๆเนาะ วันนี้ถึงสรุปมาให้กัน ที่ผมไฮไลท์นี่คือตัวเน้นๆทั้งนั้นนะครับเนี่ย ที่ไฮไลท์นี่คือตัวเน้นนอกนั้นก็แล้วแต่ไปพิจารณาเอานะครับ แล้วแต่ดวงแล้วแต่โชค มันก็แล้วแต่มันปังขึ้นมา เราก็จะได้รวยๆรวยๆด้วยกัน เป็นแนวทางรัฐบาลเท่านั้นนะครับพี่น้องซื้อแต่ลอตเตอรี่ พรุ่งนี้ยังหาซื้อได้อยู่นะครับ เพราะรอบนี้ลอตเตอรี่มันเหลือเยอะเพราะว่าเขาพิมพ์มาเพิ่ม พรุ่งนี้น่าจะยังมีอยู่ อันนี้บนฟ้า วันนี้ผมสรุปให้หมดเลยครับเนี่ยมีเดี๋ยวก็จะมีใต้บาดาลนี่ ก็จะมีดับล่าง เลขดับล่างทุกหลัก เนี่ย ล่างบาดาล ก็จะมีแปดหก มีหลักสิบหลักหน่วยผมจะให้มาโอ้แต่งวดนี้เลขหกมาทั้งสิบทั้งหน่วยเลยเลขดับ ไม่ใช่เลขมานะครับเลขดับนะครับ แต่วิ่งให้วิ่งสองกับเจ็ด ต้องมาตัวใดตัวหนึ่ง ถ้าไม่มาก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เนี่ยครับ เลขล่างบาดาลที่ผมไฮไลท์วันนี้คือคือว่าเด่นๆที่ไม่ได้ไฮไลท์ก็ ก็แล้วแต่พิจารณาเอานะครับถ้าคนไม่มีงบก็ไม่ต้องซื้อเยอะ ซื้อแต่ที่ตัวเองชอบ ถ้าใครชอบตัวไหนก็เลือกซื้อตัวนั้นเอานะครับแต่ที่ผมไฮไลท์คือตัวเด็ด เด็ดๆเลย นะครับ มีทั้งสรุปให้ แล้วก็จะมีตาราง ตารางวัน ตารางประจำวัน เลขประจำวันก็อีกอย่างนะครับเลขมีเลขหนึ่งกับเลขห้าต้องมาตัวใดตัวหนึ่ง ในตารางก็ยังเห็นเห็นไหมครับเลขห้าก็มีเลขหนึ่งก็มี ในตารางประจำวันที่ผมเขียนไว้ให้ข้างล่าง ในแปดตัวนี้มันต้องมาครับถ้าไม่ก็ น่าจะ บนฟ้าหรือบาดาล ผ่านมา มันก็จะ มาตรงๆถ้าใครเคยดูคลิปก่อนหน้าก็จะเห็นนะครับผมเปรียบเทียบไปดูแล้ว ว่า มันมาเลข ประจำวัน ประจำวันกับตารางประจำวันมาด้วยกัน แต่รอบนี้มันจะมาตัวไหนเราก็ไม่รู้นะครับต้องพิจารณาด้วย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยโปรดแนะนำอย่าให้เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีบริบูรณ์ ได้เห็นได้รู้ แนะนำเด็กด้วยนะครับพี่น้อง นี่ครับอันนี้ นี่ก็จะเป็นสรุป สรุปทุกสูตรเลยครับสรุปหมดแล้ว นะครับ ก็ดูดูแล้วก็แคปหน้าจอกันได้นะครับแคปไว้ นี่ครับแคปไว้ เอาหนึ่ง สอง สาม เอาครับแคปกันได้ ก็มาแคปหน้านี้ได้นะครับ ถ้าดู เอ๊ะไม่น่าหมด ถ้าอย่างนี้ก็แคปได้ไหมครับ หมดไหมครับ ไม่หมด ไม่ถึงเดี๋ยวผมขยับกล้องอีกนิดนึง มันก็จะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ ครับเนี่ยแคปกันได้นะครับ หนึ่งสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าอ้าว ได้นะครับแคปกันไว้ พรุ่งนี้ก็ขอให้โชคดีกันทุกคนนะครับ ยังไงก็ขอให้รวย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 กันทุกคนทุกครัวเรือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้กด ไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจคลิปต่อไปนะครับ พรุ่งนี้หลัง เลขออกเราก็จะมา มันมาพูดมาคุยกันอีกทีหนึ่ง ว่าทุกคนเป็นยังไงกันบ้างวันนี้ก็แค่นี้นะครับก็ฝากขอฝากขอบพระคุณทุกๆคนที่เข้ามาชมและมากด Subscribe และกดกระดิ่ง กดติดตามของช่องหนานลง Channel ด้วยนะครับ วันนี้ก็ ฝากไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ